สนับสนุนโดย ซี จี Plus สี่ จี ที่ดีที่สุดจาก TrueMove H
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่
สวัสดีครับ
Room Service News ค่ะ ทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์เวลาสี่ทุ่มครึ่งอยู่กับออมและกล้าค่ะ
ครับในคืนวันจันทร์แบบนี้นะครับไปพักผ่อนกันมาแล้วนะครับใครยังพักผ่อนไม่เต็มที่เป็นเพื่อนกันครับวันนี้มาติดตามข่าวบันเทิงครับดูใน
ค่ะ ค่ะ
Headlines เลย
ขวัญไม่ขอระบุสถานะกับกอล์ฟแต่จะทำทุกวันให้ดีที่สุดค่ะ แหมช่วงนี้กอล์ฟก็คงจะมีการแต่งเพลงที่ค่อนข้างอินพอสมควร หรือการแบบทำงานที่มีความรักเป็นสีชมพู
ครับ อืม
กับขวัญ-อุษามณี ถึงแม้ว่าจะไม่มีการแบบระบุสถานะชัดเจนแต่ว่าแต่ละคำที่เขาพูดถึงกันเนี่ยก็หวานไม่แพ้กันนะคะ
อ่ะยังไม่ยอมรับ
คุณผู้ชมไปติดตามข่าวนี้กันค่ะ
สนุกสนานนะคะมีความสุขมากค่ะแล้วก็
อ่าเปิดใจกับ True Insight เอช ดี เพียงสั้นๆ เมื่อวานนี้ว่าความรักดี ไม่รีบและขอเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าวันนี้ขวัญ-อุษามณีไม่รอดค่ะ ถูกเราเนี่ยล้วงลึกถึงเรื่องหัวใจรัก return กับกอล์ฟ-พิชญะ หลังฝ่ายชายให้สถานะเป็นคนที่ไม่อยากให้หายไปไหนอีก ถึงแม้ครั้งนี้จะยอมพูดเรื่องความรักมากขึ้น แต่ว่านางเอกสาวก็ไม่ขอระบุสถานะ บอกแค่ว่าจะทำทุกวันให้มีความสุขค่ะ
เออความสัมพันธ์ขวัญขอไม่ไม่ไม่มีคำสโคบที่มันสั้นๆได้ไหมคะพี่เพราะว่าแบบ ขวัญก็ไม่สามารถเอาคำไหนเข้ามาคืออยากเป็นแฟนอย่างเงี้ยมันก็ต้องเลิกกันใช่ไหม วันหนึ่งเราเคยสูญเสียพี่เขาไปแล้วอะค่ะขวัญก็ไม่อยากให้คำว่าเป็นแฟนมันมา ผูกมัดกับความสัมพันธ์ขวัญกับพี่กอล์ฟก็หายกันไปสิบปีแล้วเนอะก็ไม่ต้องหายแล้วแหละ <laughs> ก็ทำทุกวันให้มีความสุขเหมือนที่พี่กอล์ฟบอกอะค่ะ
แต่อย่างล่าสุดที่กอล์ฟเขาให้สัมภาษณ์ไปก็หวานมากนะที่แบบไม่อยากเสียเราไปอีกแล้ว
นี่คืออะไรไลฟ์เหรอ
ไม่ไรไม่ไร ไม่ไรไม่ไร
ไม่ไม่ไม่ได้ออกตัวไม่ได้ออกตัวแรงอย่างนั้นหรอกค่ะพี่แต่ว่าเราก็พูดในในเรื่องของความจริงกันนะเนอะเราก็ไม่ได้หลอกไม่ได้หลอกใครไม่ได้หลอกตัวเองหรือว่าไม่ได้หลอก เออแฟนๆหรือใครก็แล้วแต่
สนิทกันเหมือนเดิมแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะใช่ก็สนิทกับพี่เขาเหมือนเดิมค่ะก็ขวัญเชื่อว่าสิ่งเด็กๆที่เราเคยผ่านมาด้วยกันนะคะมันบริสุทธิ์ที่สุดแล้วอะค่ะมันไม่ได้มีผลประโยชน์หรือไม่มีอะไรมาเกี่ยวข้องใช่ไหมมันเป็นสีอื่น
ได้เจอกันเยอะขึ้นหรือเปล่า
ฮะ moment การพูดคุยหลังๆนี้เป็นไงดีขึ้น
เจอกันคุยกันมากขึ้นขนาดไหนยังไง
ก็ปรึกษาเรื่องงานกับพี่เขาด้วยค่ะพี่เขาก็ โตอะค่ะโตโตกว่าโตเยอะมากเลยอะไรเงี้ยแบบทั้งแบบใจเย็นขึ้นทำอะไรก็เก่งเก่งไปหมดทุกด้านเลยค่ะนู่นก็ได้นี่ก็เก่งอะไรอย่างเงี้ยขวัญก็เลยแบบปรึกษาพี่เขาอย่างขวัญจะมีวันงาน grand opening อย่างเงี้ยพี่เขาก็ช่วยขวัญทำหลายอย่าง
หวานกันมากขึ้นไหมขวัญ
หวานเออหวานกว่าแต่ก่อนไหมครับ
อืม ก็ไม่ได้ไม่ได้หวานแต่เราก็ติดต่อกันรู้สึกดีๆกันเล่นกันอะไรอย่างเงี้ย คุณแม่ก็ดีไม่มีปัญหาอะไรค่ะเขาก็ถือว่าเป็นเรื่องของเด็กอะไรอย่างเงี้ยเรื่องของคนสองคน
บ้านกอล์ฟล่ะคะว่าไงมั่ง
ก็คุณแม่คุณคุณมาม่ากับป๊าป๊าก็ดีค่ะน่ารักดีค่ะ
ได้เจอมั่งหรือยังคะ
เจอค่ะเจอเจอกับม้ากับป๊าตลอดเนื่องๆอยู่แล้วค่ะไม่ว่าแบบตอนที่ยังคุยกับพี่ก๊อฟหรือยังไม่คุยเนี่ยก็เจอม้ากับป๊าตลอด ความรู้สึกต่างไหมอะคะก็ ก็ไม่ไม่ได้ต่างนะคะเพียงแต่ว่ามันแบบอัพเวอร์ชันโตขึ้นนะคะเมื่อก่อนเราก็ เวอร์ชันนี้เราก็เป็นเวอร์ชันที่เราทำอะไรดีๆใส่กันสิบปีที่แล้วเรา อยากทำอะไรดีๆแต่ไม่ได้ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้เราก็แบบเป็นเวลารื้อฟื้น <laughs> พอแล้วเราไปถามพี่กอฟบ้างอย่าถามแต่หนู
ส่วนใครที่อยากเห็นทั้งคู่ออกงานคู่กันนะครับวันที่ เก้า มิถุนายนนี้เธอแอบบอกว่ากอล์ฟเนี่ยจะไปร่วมงานเปิดตัวผลิตภัณฑ์ของเธอด้วยล่ะครับ
อืมเห็นไหมล่ะสายตาแววตาเวลาพูด
อืม เออมันดูหวานแหววกระหนุ่มกระหนิ่งเนาะ
เออ ใช่คือแบบดูตายิ้มอ่ะเวลาคนเรามีความสุขจะตายิ้มนะเวลาพูดอะไรเนาะ
ครับ ครับแล้วคือชอบประโยคของพี่กอล์ฟที่บอกว่าไม่อยากเสียเธอไปอีกแล้วเนี่ยมันมีเป็นคำพูดที่เหมือนมีความโตแล้วมีความตกผลึกนะฮะมีความแบบผ่านอะไรมาเยอะนะ
อืม อืม อืม
<laughs> อะไรแบบนี้
ก็จริงแหละคือตอนเด็กตอนเจอกันอาจเวลามีประเด็นอะไรคือปัญหาเดียวกันตอนนั้นอาจจะง้องแงงแต่ตอนนี้พอโตผ่านมาสิบปีเออตอนนั้นก็เรื่องเล็กนิดเดียวอะไรอย่างเงี้ยเออใช่
ทะเลาะกัน อืม เออแล้วมามองด้านดีกัน นี่ไงเดี๋ยวรอดูจับตานะครับ
อ่ะ ค่ะ